Samsung ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับ Galaxy M ศูนย์ สอง ที่อินเดีย เป็นมือถือรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาประหยัดเปิดมาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จะมาพร้อมจุดเด่น หน้าจอขนาดใหญ่ แบตอึดนะครับ กล้องหลังคู่ สอง ตัว สำหรับใครต้องการมือถือราคาไม่แพงมาก ซื้อไว้เป็นเครื่องสำรอง หรือเอาไว้โหลดแอปเป๋าตังก็น่าสนใจ เริ่มวางขายที่อินเดียนะครับ เก้า กุมภาพันธ์นี้ และประเทศไทยล่าสุดก็ผ่านการรับรองจาก กสทช เรียบร้อยแล้ว คาดว่าคงอีกไม่นานแน่นอน เขาน่าจะนำสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเรา ส่วนจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวไปฟังสรุปของ Galaxy M ศูนย์ สอง พร้อมกันเลย ข้อแรกไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม Samsung ตระกูล M Series นะครับ เราจะเห็นว่าเขาใส่แบตเตอรี่มาในทุกรุ่นความจุสูงมากๆ เยอะสุดที่เห็นก็มี Galaxy เอ็ม ห้าสิบเอ็ด แบตเตอรี่ความจุสูงมากนะครับ ถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลย รุ่นนี้ก็ไม่ตัดจุดเด่นนี้ออกเช่นกัน ให้แบตมาความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้แน่นอนนะครับ สอง วันสบาย เนื่องจากรุ่นนี้เป็นมือถือราคาประหยัดมากๆ ดังนั้นเขาเลยไม่รองรับระบบ fast charge เป็นชาร์จไฟธรรมดานะครับ กำลังไฟ สิบ วัตต์ ชาร์จแบตอาจจะนานหน่อย แต่ถ้าชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้งานอะไรต่างๆ บนมือถือเครื่องนี้ได้นานเช่นเดียวกัน สอง กล้องถ่ายรูปด้านหลังมี สอง ตัวนะครับ แบบ Dual Camera ประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่สอง เป็นกล้องมาโคร ใช้ถ่ายภาพระยะใกล้ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ติ่งด้านบนของจอนะครับ ให้มาความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล สาม หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว สำหรับการรับชมภาพยนตร์แบบ Infinity V Display ความละเอียดหน้าจอระดับ เอช ดี Plus สี่ หน่วยประมวลผลจะใช้ ซี พี ยู MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามเก้า นะครับ ทุกวันนี้คงไม่ค่อยเห็นกันบ่อยนักนะครับ ชื่อแบบนี้ เพราะว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่เก่ามากแล้ว เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สี่ถึงห้า ปีก่อน การออกแบบ ซี พี ยู จะเป็นสถาปัตยกรรม Cortex เอ ห้าสิบสาม Speed Clock หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ทั้งหมด สี่ คอร์ จี พี ยู ใช้ Power วี อาร์ จี อี แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เทคโนโลยีการผลิตชิปนะครับ ขนาด ยี่สิบแปด นาโนเมตร ซึ่งบ่งบอกได้ว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่เก่ามาก Samsung เขาไม่เน้นสเปคอะไรที่แรง ถ้าเทียบกับมือถือจีนอย่าง Redmi หรือว่า Realme สู้ไม่ได้เลยนะครับ พวกนั้นเขาจะให้ ซี พี ยู ที่ดีกว่าในราคาเท่าๆกัน ส่วนแรมนะครับให้มาสูงสุดขนาด สาม กิกะไบต์ และหน่วยความจำ สามสิบสอง กิกทั้ง สอง รุ่น ยังสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้อีกนะครับ ความจุสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ห้า ถ้าดูสเปคและหน้าตาของ Galaxy M ศูนย์ สอง แล้ว บอกเลยว่าแทบไม่ต่างอะไรนะครับ ไปจาก Galaxy A ศูนย์ สอง เครื่องศูนย์ไทย สเปคเดียวกันหน้าตาเหมือนกัน จะซื้อตัวไหนก็ได้นะครับ Galaxy A ศูนย์ สอง วางขายในไทยราคา สอ องพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน Galaxy M ศูนย์สอง รอเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ ระบบการเชื่อมต่อจะรองรับการใช้งานด้วยกันทั้งหมด สอง ซิมนะครับ รองรับการใช้งาน สี่จี รองรับ Wi-Fi มีระบบ จี พี เอส นะครับใช้นำทาง และบริการ Android จะเป็นเวอร์ชันสิบ และครอบทับด้วย One ยู ไอ การวางจำหน่าย Galaxy M ศูนย์สอง นะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง รุ่น รุ่นเริ่มต้น แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก หากตีเป็นเงินไทยแล้วจะตกที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย บาท และรุ่นแรม สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาท สีตัวเครื่องมีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะครับ มีสีดำ เทาฟ้า และสีแดง เริ่มวางขาย เก้า กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปที่อินเดียเป็นประเทศแรกดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารมือถือรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ หากว่างวันไหนเดี๋ยวมีมาอัปเดตแน่นอน